King Kong X2 LTD LTD ก็ย่อมาจาก Limited นะฮะเขาบอกว่ามี 300 ไม้ในโลกนะ ผมไม่รู้ว่าจะผลิตเพิ่มหรือเปล่า แต่ถ้าเขาบอกว่ามี 300 ไม้ก็ต้องเชื่อเขาหน่อย เป็นวัสดุ 40T ซึ่งส่วนใหญ่อะ 40T จะอยู่ในไม้ top เท่านั้น ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ top ตัวหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าไปอยู่แบบแบรนด์ดังๆ ก็น่าจะราคาสูงกว่านี้คือตัวนี้มันพัฒนามาจากตัวแรกเว้ย คล้ายกันมากฮะ เป็นก้านแปดเหลี่ยม frame แปดเหลี่ยมทุกอย่างเหมือนกันหมดเป็น 3 in 1 นะฮะ ก็ช่วยในเรื่องความแข็งแรงให้ลูกนิ่งควบคุมลูกได้ดีนะ แต่ ผมมีแต่อีกแล้ว ที่มันพิเศษกว่าชาวบ้านเขามานิดนึงก็คือหัวหนักเพิ่มมาแค่ 3 แค่นั้นกับวัสดุที่ดีขึ้น อ่ะ เดี๋ยวไปลองดูที่ผมตีกัน ลูกตบฮะ ก็ตามสไตล์ฮะ ขึ้นมา 3 ดีขึ้นนิดนึงก้านอ่อนนะ ตอนนี้ก้านค่อนอ่อนนะ ไม่ถึงอ่อนจ๋าเลยนะก้านค่อนอ่อนนะ หัวก็เกือบนิดนึงจะหนักแล้วก็ไม่หนักนะ ก็ตบได้ในระดับนึงอะนะ ก็คล้ายๆตัวแรกนะ แค่หนักกว่านิดเดียวเองก็ไม่ต่างกันมากกับตัวแรกนะ ลูก save ฮะ ก็นั่นแหละฮะ save ง่ายขึ้นนิดนึงฮะเพราะก้านมันอ่อน ก็ save ง่ายขึ้นก็เหมือนประดังตัวแรกเลยนะ เหมือนเรียนก๊อปมาเลยแค่เพิ่มแบบวัสดุดีขึ้นแค่นั้นเองนะ ลูกดาดฮะก็เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเหมือนตัวแรกเลยไม่ต่างฮะก็ดาดได้ดีขึ้นนิดเดียวอ่ะคือมันเพิ่มมันนิดนึงอ่ะคือค่าเพิ่มมานิดนึงของเขาอ่ะ 1,000 บาท กับสีด้วยวัสดุที่ดีขึ้นด้วยนะ วัสดุคือ 40T สีที่ดำดู limited ดู edition หน่อยเนาะตัวนี้ก็อย่างที่บอกถ้าคนตีไม่แข็งแรงหรือว่าคนแบบไม่ใช่สายตบจริงๆอ่ะตัวนี้ผมไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะคือไปเล่นตัวที่ตีง่ายกว่านี้ดีกว่านะตัวนี้ก็คือน้ำหนัก 4U หัวน้ำหนัก 298 ขึ้นได้ 30 ปอนด์เหมือนกันนะก้านค่อนอ่อนนะแต่ไม่อ่อนนะบางคนซื้อไปอ่ะมันอาจจะดูแบบแข็งๆหน่อยใช่ปะเพราะว่าอาจจะเป็นก้านแปดเหลี่ยมมันก็เลยอาจจะดูแข็งแต่จริงๆอะก้านมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะบางคนแบบเฮ้ยเอาไปทำไมก้านมันแข็งไม่ตรงสเปคเลยผมคิดว่าเพราะก้านอะคุณเลยแบบดูก้านมันไม่ค่อนอ่อนนะที่ผมคิดนะตัว 1 กับตัว 2 นะคือถ้าคนมีตัว 1 อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องซื้อตัว 2 นะเพราะว่ามันต่างกันไม่มากต่างกันนิดเดียว feel เดียวกันแต่ถ้าคุณไม่มีตัว 1 เลยผมอยากให้คุณไปซื้อตัว 2 เลยฮะเพราะว่ามันดีกว่ามันเพิ่มมา1,000แต่ว่ามันได้สีด้วยได้น้ำหนักด้วยได้เฟี้ยวฟ้าววัสดุเกรด 40T ด้วยนะซึ่งก็อย่างที่ผมบอกฮะถ้ามีตัว 1 แล้วไม่จำเป็นต้องซื้อตัว 2 ฮะแต่ถ้าตัว 1 หักก็ซื้อตัว 2 ไปเลยแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีตัว 1 ก็ซื้อตัว 2 ได้ฮะตัวนี้มาในราคา 2,990 ต่างกับตัวแรก 1,000 บาทซึ่ง 1,000 บาทคุณก็ลองไปตัดสินใจกันเองว่ามันคุ้มค่ากับการเพิ่มตังค์ไหมตัว 1 กับตัว 2 จริงๆผมเชียร์ทั้งคู่ถ้าเป็นสายตกไม่หนีกันมากฮะถ้าคุณอยากได้ความ limited ความเฟี้ยววัสดุเยอะขึ้นความแข็งแรงที่มากขึ้นก็ตัว 2 แต่ตัวนี้มันก็แข็งแรงได้ระดับหนึ่งอะความคุ้มค่าแต่ถ้าผมเลือกนะผมว่าแค่ตัวเนี้ยก็เพียงพอแล้วนะ คือมัน 2,000 อ่ะไอตัวนี้ 3,000 อ่ะเออกลมๆเลย 2,000 กับ 3,000 คือตัวเนี้ยมันก็เพียงพอแล้วมันไม่ได้ต่างกันแบบฟ้ากับเหวอะนะก็อารมณ์เหมือน 88H กับ 88H Pro นะก็น่าจะอารมณ์ประมาณนั้นนะอัปเกรดมานะก็ลองไปตัดสินใจในการเลือกซื้อดูเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปเนาะอยากจะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการซื้อของหรือการคอมเมนต์หรือการรับชมนะฮะก็ถ้าอยากจะสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่เพจหรือว่าจะเป็น Shopee หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะฮะหรือจะเป็น Line Add อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับร้านอยู่ที่รามอินทรา31 แยก 6 นะครับก็ถ้าใครมาก็อยากให้โทรมาก่อนนิดนึงเผื่อบางทีเราอยู่ไม่อยู่เนาะทักมาก่อนได้หรือโทรมาก่อนได้ว่าเอ้ยพี่วันนี้ผมจะเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันที่ร้านแบตได้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ